สวัสดีค่ะทุกคน Los mit mir EP นี้อยู่บนเกาะแล้วค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน vlog นี้นะคะเป็น vlog ที่จอยอยู่เกาะแห่งหนึ่งในพังงานะคะ เป็นเกาะที่ชื่อว่าเกาะยาวน้อย โดยเกาะนี้นะคะ เป็นเกาะที่จอยกับสามีมาเที่ยวกันแทบทุกปีค่ะ สามีที่จริงเป็นคนเจอเกาะนี้ก่อนด้วยซ้ำเขามาเที่ยวเกาะหน้านี้ประมาณ 4-5 ปีแล้วด้วย มันเลยทำให้คนเกาะนี้จำสามีเราได้ก่อนเลย แล้วถึงจะรู้จักเราที่หลังเกาะนี้ก็เลยจะทำให้เราแบบ feel เหมือนกลับมาหาครอบครัวอีกครอบครัวนึงที่อยู่บนเกาะนี้นะคะ <laughs> เราก็เลยจะทำ vlog โดยรวมมิตรบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นใน1เดือนที่จอยกำลังจะเที่ยวนี้นะคะ ที่สามีประทับใจเกาะนี้นะคะ แล้วก็จอยด้วยส่วนตัวก็เพราะว่าเกาะนี้มันเป็นเกาะที่มีขนาดเล็ก เพราะว่ามันชื่อเกาะยาวน้อยใช่ไหมแล้วก็เที่ยวง่ายค่ะ แต่ว่าเที่ยวง่ายในที่นี้คือหมายถึงว่าถ้าขับมอเตอร์ไซค์เป็นอ่ะมันจะเที่ยวง่ายใช่ป่ะแต่ถ้าคนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอ่ะมันต้องจ้างแท็กซี่นิดนึงมันมีร้านอาหารเยอะร้านคาเฟ่เยอะคือถ้ามีร้านคาเฟ่อะเรารู้สึกอุ่นใจมากเลยคือมันเหมือนกับว่ามันทำให้การอยู่บนเกาะมันน่าอยู่ขึ้นสำหรับเรานะแล้วก็เป็นเกาะที่ คนไทยไม่ค่อยเที่ยวนะคะแทบจะไม่ค่อยเจอทุกครั้งที่มาเลยนะไม่ค่อยเจอจะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่ซึ่งต่างชาติก็จะเป็นโซนยุโรปเยอะ ถ้าคนยุโรปมาเที่ยวเนี่ยก็หมายถึงว่าเกาะเนี้ยมันต้องสงบจริงๆอันเนี้ยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสองคนชอบมาเที่ยวที่นี่นะคะเดี๋ยวจะมารวมบรรยากาศให้ดูนะคะว่าบรรยากาศบนเกาะเป็นยังไงบ้างเราเจอกันค่ะ และคาเฟ่เปิดใหม่ภายใน3เดือนที่ผ่านมานี้ก็คือร้านนี้ค่ะ The Wonders of Shells เป็นคาเฟ่ที่ทำให้เรารู้สึก เหมือนอยู่ทองหล่อ <laughs> เพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่ ทำร้านค่อนข้าง modern นะคะ คอนเซ็ปต์ของคาเฟ่เนี่ยคือเขาจะพยายาม present ความเป็น ทะเลความเป็นหอย เดี๋ยวต้องถามพนักงานว่าเกี่ยวอะไรกับหอยเนี่ยทุกคนดูดิ ทองหล่อปะ เห็นปะ มันก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็จะมีของ อันนี้ค่ะ พนักงานทองหล่อของดิฉันเองค่ะแล้วคอนเซ็ปต์ของร้านนี้มันเป็นยังไงคะทำไมเขาทำได้แบบดูอลังการงานสร้าง
หัวหน้าเขาชอบหอยค่ะ แล้วก็เมนูทั้งหมดก็จะเป็น healthy ถ้าสมูทตี้ก็จะเป็นผลไม้อย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรผสมเลยค่ะ
เห็นบอกว่าหอยไม่ใช่หอยจริงเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นหอยสั่งซื้อมา
เกาะนี้มีทั้งทะเลแล้วก็มีทั้งป่าชายเลนด้วยค่ะ ปนกันไป ภารกิจของเช้าวันนี้ก็คือไปสักคิ้วค่ะ โดยพี่คนสักมารับเราถึงหน้าที่พักเลยเอามาละ <laughs> มาพอดีเลย เป็นร้านในเกาะยาวที่เราเคยสักแล้วคราวที่แล้ว แล้วก็ มาย้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนมาเที่ยวเกาะพี่เป็ก สวัสดีพี่เป็ก มาแล้วอุตส่าห์มารับน้องเลย ขอบคุณครับ นี่เป็นคิ้วแบบ before นะคะ และเป็นคิ้วเดิมที่สักกับพี่เป็กด้วยเมื่อต้นปี เดี๋ยวเราจะมาดู after กันค่ะทุกคน คิ้วที่เราจะสักมันจะเป็นคิ้วทรงอะไรนะคะที่พี่เป็ก
เป็น combo ค่ะ
เป็น combo เป็นคาดา
ใช่
เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจค่ะ กลับไทยทุกครั้งก็ plan ว่าจะมาเติมคิ้ว เพราะคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าถูกปะคือชอบฝีมือพี่เป็กเพราะว่ามันเนียนมากทุกคน แล้วมันเป็นทรงฝรั่งเลย ราคาก็คือ 2,500 ค่ะสำหรับคิ้วคู่นี้นะ พี่เป๊กเมื่อกี้ที่ทำให้จอยนี่คือเป็นวิธีอะไร
เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นคิ้ว combo นะคะก็จะมีเป็นลายเส้นนะคะช่วงหัวคิ้วจนถึงกลางคิ้วแล้วก็กลางคิ้วจนถึงปลายคิ้วเนี่ยจะเป็น shading นะคะตัวนี้จะทำให้คิ้วมันดูมีมิติมากขึ้นไม่ต้องวาดก็สวยแล้วค่ะเหมือนถ้าพูดถึงคิ้วเนี่ยมันแต่ละทรงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับใบหน้าของลูกค้าด้วย
พี่เป๊กทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
พี่ทำมาจริงประมาณ 6-7 ปีน่าจะได้ค่ะ
ก็คือพี่เป๊กเปิดเป็นร้านสักคิ้วร้านเดียวในเกาะเลยปะเนี่ย
ตอนนี้น่าจะเป็นพี่มีอยู่ร้านเดียวในเกาะ <laughs> ก่อนหน้านี้เคยมีอยู่เหมือนกันแต่ไม่เห็นแล้วตอนนี้ก็น่าจะเหลือร้านเดียวค่ะ
คือถ้าใครมาเกาะยาวน้อยก็แวะมาทำกับร้านพี่เป๊กได้นะคะ วันนี้ที่เกาะลมแรงมาก อันนี้คือจะพามาดู ความวิว 360 องศาของที่นี่ เรากลับมาร้านพี่นกอีกแล้วทุกคน วันนี้พี่นกมีเมนูติดตู้เยอะมาก
อุ้ยแจมหมดแล้ว
เอ้าแจมหมดพอดีเหรอ
ไม่ The last one
เว้ย ได้ไหม
Homemade jam
ยังพอดีอยู่ไหม
last one
ตอนนี้พี่นกกำลังจะทำอะไรเสิร์ฟหนูอยู่
หนูก็กำลังทำเบเกิลนะคะ mixed berry jam นะคะ อร่อยมาก
อยากรู้ว่าทำไม dough ของพี่นกถึงแบบดู special ดูพิเศษกว่าเจ้าอื่น
เพราะว่าเราเนี่ยทำขนมปังจากยีสต์ธรรมชาตินะคะ คือถ้าไม่ธรรมชาตินี่ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำไม่เป็น
อ๋อทำเป็นธรรมชาติ
เป็นอยู่อย่างเดียว <laughs> แล้วทีนี้พอมันเป็นยีสต์ธรรมชาติเนี่ยเวลาที่มันจะมีการสปริงตัวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีลมอยู่ข้างในขนมปังเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะเด้งกลับเด้งกลับมันเหมือนดื้อดื้อเหมือนเจ้าของ
เออใช่เลยเนี่ยมันได้ยีสต์ก็คือมาจากแม่ตัวเอง
ใช่
นี่เมื่อก่อนจะบอกว่าพี่นกอินดี้มากเพราะว่าพี่นกก็ชอบปีนเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วพอปีนเขาปุ๊บก็คือเปิดร้านอาทิตย์หนึ่งประมาณวันหนึ่งเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
แต่ตอนนี้ก็คือมี
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้มีคนช่วยแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าพนักงานไม่ยอมหยุดพนักงานจะทำงานอย่างเดียวเลยดูแม่ค้าดูตาแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าตาจะหลับแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เบเกิลเนี่ยถ้าจะอร่อยอร่อยจริงๆจัดๆเนี่ยต้องเอาไปแช่ช่อง freeze 1 คืน เพื่อให้มันเซ็ตตัว แล้วพอเอามาอบนะคะมันจะกรอบนอกแล้วมันก็จะนุ่มข้างในเหมือนเราทำใหม่เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ คือการที่เรากินยีสต์ธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความคืนตัวเหมือนอบใหม่ตลอดเวลา
ว่าอย่างแฟนก็ชอบที่มันแบบหนุบๆเนี่ยแหละเขาก็เลยชอบมากินที่นี่
ใช่แต่ไม่ย้วยนะคะ เด้งๆดึงๆไม่ย้วย
อ๋อเหรอก็เหมือนพี่นกไง
เออย้วย
แล้วพิซซ่าก็เหมือนกัน
ใช่
พิซซ่าก็เป็นแบบเนื้อเดียวกัน
ทุกอย่างมันทำจากยีสต์ธรรมชาติทั้งหมดเลย มีอย่างเดียวคือที่เป็นยีสต์ธรรมชาติแต่ว่าเป็น water koji rice yeast ก็คือตัวนี้ cinnamon roll ที่เลือกใช้เป็นยีสต์ข้าวเพราะว่ามันจะทำให้ขนมปังนุ่ม ไม่เหนียวหนึบ มันจะคนละสไตล์
ระหว่างรอพี่นกเสิร์ฟเราก็ เจ้าประจำค่ะ มัฟฟินของเรา ถูกใจแล้วถูกใจ มาแล้วครับ
ลองค่ะ
นอนนอน
ไม่ได้เจ้าแม่บ้านนี้ แต่มันจะมีอยู่แต่เขารับพนักงานประจำ
We good?
อร่อยอร่อย
ก่อนนี้ก็มี คอร์สสำหรับโยคะด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งโรงแรมแล้วก็เป็นทั้งมีคอร์สด้วย นี่ก็คือคอร์สของเขา เนี่ยไม่เคยมาลอง เล่นโยคะที่นี่เลย น่าสนใจดี และเนื่องจากวันนี้บนเกาะอากาศค่อนข้างแปรปรวน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวไม่ตก ก็เลยเดาไม่ถูก และก็เลยเริ่มต้นจากการ สั่งอาหารมากินที่ห้อง และการสั่งอาหารมากินที่ห้องครั้งนี้ก็คือเป็นการสั่งจากร้านอาหารที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะ เป็นครั้งแรกของการ Delivery Food ค่ะ นี่จากร้านกินดี ค่าบริการขนส่งก็คือ 150 บาท เหมือนที่เรียกแท็กซี่ในเกาะ ว้าว ว้าว ปกติที่เกาะเนี่ยเขาจะไม่ได้มีบริการขนส่ง อาหารนะคะ ก็คือเราจะต้องไปนั่งทานที่ร้าน แต่ว่าด้วยความที่เรารู้จักกับแม่ครัวของร้านกินดีก็เลยแบบถามแม่แม่มีบริการส่งให้หนูไหม <laughs> แล้วเขาก็เรียกแท็กซี่มาให้เรา วันนี้จะมาแนะนำร้านกาแฟที่คนพูดถึงเยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นชาวท้องถิ่น หรือว่าชาวฝรั่งก็จะชอบกาแฟร้านนี้มากๆ ซึ่งเป็นร้านที่ simple สุดๆ ชื่อว่าร้าน Number 22 ร้านนี้ก็คือตั้งอยู่ตรงข้ามกับ 7-Eleven แล้วก็ใกล้กับสี่แยกทุกคนเผื่อใครจะมา ร้านนี้เขาจะมีขายเป็น ถ้วยชงชาด้วยค่ะ แล้วก็นี่ เจ้าของสุดอินดี้ของเรา วันไหนปิดเขาจะไม่บอกนะคะ <laughs> ต้องเดาเอง เนี่ยเห็นว่าการตกแต่งร้านเขาน่ารักมากนี่รู้ตัวไหมคะว่าเป็นร้านที่ฮอตฮิตที่สุดในเกาะเลย
คิดว่านะ
เอ๋ยเปิดมานานหรือยังคะเนี่ยร้านนี้
4 ปีได้แล้วครับ
ทำไม number 22 ถึงได้ simple มากๆ แบบว่าต่างชาติก็สามารถนั่งบนพื้นในการกินกาแฟได้ เป็นอะไรที่ไม่เหมือนคาเฟ่ร้านอื่นนะคอนเซปต์ร้านอื่นเขาจะแบบว่าออกแนวแบบ modern modern หรือว่าก็บ้านๆไปเลย แต่นี้คือแบบว่า mixing นะเออ
ก็ อาจจะแบบการตกแต่งมั้งครับเหมือนแบบมีรูปถ่ายมีแปะโน่นแปะนี่เหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย นั่งพื้นนั่งอะไร ของก็วางพื้น นั่งก็ได้บางคนก็มีมานอนก็มีหลับก็มี
จริงเหรอหมายถึงหลับยังไง
ใช่
หมายถึงแบบนอนกลางวันเงี้ยเหรอ
นอนอย่างเงี้ยครับใช่ครับ อ่านหนังสือแล้วก็หลับ
โคตรชิลอะเออ
<laughs> ตอนแรกก็งงๆเหมือนกันเพราะตอนแรกจะเป็นโต๊ะอยู่ข้างหน้าแต่พอเปลี่ยน renovate ปุ๊บลูกค้าก็มานอนก็ได้เหมือนกัน
เราก็แบบเออนอนก็นอนเนาะเออ
ใช่
ทำไมกาแฟรสชาติมันถึงแบบได้แตกต่างจากของร้านอื่นๆคะ
จริงๆลองหลายตัวมากเลยนะปัจจุบันก็ยังลองอยู่ที่พี่เขากินตอนแรกก็ เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันตอนนี้ก็ปรับมา
อืม
ตอนแรกตอนนั้นก็คิดว่าดีแต่ตอนนี้ก็คิดว่าดีเหมือนกัน ลองเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ยังลองอยู่ตอนนี้ก็ยังลองอยู่ไอ้ตัวนี้ก็ยังลองอยู่
จริงเหรอคือหมายถึงว่าเป็นเมล็ดกาแฟใหม่ๆเหรอที่ทำแต่ละครั้ง
ใช่ ตัวที่ชง ในเมนูจะเป็นโปรไฟล์ของร้านเลยแต่ ตัวนี้ก็ยังลองอยู่
อืม
เป็น มันเป็น กดแบบ แมนนวล
อ๋อแล้วมันต่างจากอย่างอื่นยังไงอะ
อย่างแรกเลยอันนี้เป็น จะใช้เฉพาะคั่วกลาง ฝั่งนี้จะเป็นเข้มกลางเข้ม เม็ดกาแฟก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยหมดถุงนี้ก็จะเปลี่ยนถุงอื่นถุงอื่นก็จะลองเรื่อยๆครับถ้าทาน fruity ก็จะแนะนำเป็นอันนี้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบเอากาแฟมาบดแล้วก็ชงเนี่ยเหรอ
ใช่ครับบดกับตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้
เออ
อาจจะ
อ่านี่ของเล่นของเล่นปีนี้นี่หว่า
เหมือนคนเล่นกล้ามหน่อย ของเล่นของเล่น
เออ
จริงๆของเล่นแหละ
เออ <laughs> เจ้าของอยากเล่นเองด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่ได้ขายก็โอเค
เออแล้วราคาอ่ะเดี๋ยวซูมราคาให้ก่อนทุกคนจะได้เห็นว่าราคามันหลักสิบเว้ยเออ เกาะเนี้ยคือเกาะเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องของแพงอะพูดตรงๆนะแบบคือในสายตาคนต่างชาติไม่รู้หรอกว่าเขาจะมองว่าแพงไม่แพงแต่ว่าเราอะจะเทียบกับราคาที่กรุงเทพแล้วราคากรุงเทพมันคือราคาที่นี่ไงมันแปลกนะอย่างเออแต่ทำไมเรายังคงราคาได้หลักสิบเท่าเดิมอะคะไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง
กาแฟก็ได้บ้างนิดหน่อยแต่หลักๆจะเป็นพวกของตกแต่งพวกอะไรอย่างนี้
โอ้
ของแฟนจะเป็นเสื้อผ้าครับ
อ๋อโอเค
จริงๆก็ร้านเสื้อผ้านี่แหละครับแต่ขายกาแฟนิดหน่อย
เอาใหม่นะ อันนี้เริ่มงงแล้วสรุปคือละที่เรานั่งสัมภาษณ์กันตั้งนานเนี่ยคือไม่ใช่ร้านหลัก ร้านหลักคือร้านเสื้อผ้าทุกคน <laughs> แล้วทำไมเวลาตอนเราจะปิดร้านเราไม่ค่อยบอกลูกค้าคะ
จริงๆเปิดตลอดจะปิดแบบขึ้นไปธุระภูเก็ตไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
พาที่บ้านไปหาหมอ งานปิดแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าบางทีแต่
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกค้าประจำที่แบบเห็นแบบอะไรนี่จะบอก
อ๋อ อีกหนึ่งร้านอาหารที่เราอยากจะแนะนำนะคะคือเป็นร้านสวัสดีเกาะยาวค่ะ เหตุผลก็คือ 1รสชาติดีใช่ไหม2คือพื้นที่ร้านเขากว้างมากทุกคน เดี๋ยวเดินไปให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหน นอนแอลกอฮอล์นะจ๊ะ นี่ ค่ะ โคตรกว้างแล้วกว้างไม่เท่าไหร่นะอยู่ติดน้ำด้วย อยู่ติดป่าชายเลน แล้วพออยู่ติดป่าชายเลนนะลมมันโกรกมาตลอดเวลา location ที่เขาตั้งตรงเนี้ยมันอยู่ท่ามกลางสามแยกของแม่น้ำใช่ปะ แล้วมันเลยทำให้ลมอ่ะมันโกรกตลอดเวลาเว้ยทุกคนคือถึงแม้มันจะเป็นหน้าร้อนอ่ะมันก็ไม่ร้อนก็เลยชอบมานั่งร้านนี้ตอนเที่ยง แล้วอาหารก็ราคาไม่ได้ แพงเลย แถมได้นั่งเงียบๆชิลๆมองน้ำมองปลามองนกบิน มีเงี้ยวเงี้ยวด้วย เงี้ยว ถึงร้านคาเฟ่ในดวงใจ อีกสถานีหนึ่งนั่นก็คือ Coffee Cup Cafe ยูฮู เป็นร้านที่คนชอบมานั่งทำงานชอบมานั่งเล่นเพราะว่าดูดิบรรยากาศมันแบบมีแอร์ด้วย แล้วก็โต๊ะก็เหมาะกับการนั่งทำงานเนี่ยเราก็เลยจะมานั่งจอบตรงนี้สักระยะหนึ่งแล้วก็คุณกวางเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณกวางที่หลังนะคะ ร้าน Coffee Cup Cafe เป็นร้านที่เราเจอกับคุณกวางเจ้าของร้านตั้งแต่เริ่มก่อตั้งใหม่ๆ ก็เลยวันนี้จะมาสัมภาษณ์หน่อยเพราะว่าคุณกวางมาไกลมาก ลูกค้าเยอะจนล้นร้าน ในร้านก็จะมีขายของ gift shop เล็กๆ น้อยๆ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิด8โมงเช้าปิดบ่าย3ค่ะ
ปิดเร็วมาก
ปิดเร็วค่ะเพราะว่าต้องการใช้ชีวิตหลังจากนั้นด้วย <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่มีชีวิตทั้งหนึ่งวัน
คุณกวางคิดว่าอะไรคือจุดยืนของร้านเราที่ทำให้แบบคนเข้าเต็มร้านแทบทุกวัน
ตอนแรกจริงๆคิดว่าเป็นเรื่องกาแฟนะคะแต่ทุกคนจะชมขนมก่อน
ขนมที่ไม่ได้มาจากเรา
ใช่ค่ะขนมที่ไม่จากเราแต่ว่าทุกคนก็บอกเออโอเคบรรยากาศพอเปิดประตูเข้ามาข้างในแล้วมันโอ๊ยมันไม่เหมือนที่คิดเลยนะนั่งสบายกาแฟอร่อยขนมดีแล้วก็มีบาริสต้าที่ friendly
เออใช่ คือกำลังจะพูดเลยว่ามีหลายรีวิวที่ใน Google ที่บอกว่าคุณกวาง friendly มาก แล้วส่วนตัวจอยก็มองว่าคุณกวาง friendly
น่าจะเป็น ติดมาจากตอนทำโรงแรมนะคะเพราะว่าชอบแบบให้ข้อมูลเขามาเที่ยวก็เหมือนแบบมาเป็นแขกของเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเอ้ยไปทำนั้นหรือยังทำนี้หรือยังอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้เขาเห็นสิ่งที่เขาแบบเห็นมานอกจาก
อ๋อ อืม อืม อืม
ที่โรงแรมแนะนำอะไรเงี้ยแบบชีวิตชาวเกาะก็ถือว่าน่าสนใจสวนมะพร้าวทำนามีร้านเล็กๆที่เป็นของคนเกาะที่แบบเขาอาจจะสื่อสารไม่ได้แต่คนที่นี่น่ารักมากเขาพยายามจะช่วยเหลือ
อืม อืมตอนนี้กี่ปีแล้วที่ทำ Coffee Cup Cafe
ตอนนี้2 ปี
2 ปีแล้ว
2 ปีเต็มแล้วค่ะเมื่อธันวาที่ผ่านมา
จากวันแรกสู่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ปวดหลังเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ดีค่ะยังสนุกอยู่ยังชอบอยู่อาจจะมีแบบว่า ตื่นเช้ามาอาจจะรู้สึกขี้เกียจบ้างแต่พอได้เริ่มปุ๊บก็สตาร์ทปุ๊บก็
อืม
ติดไฟติดยาวเลย
อะไรคือ signature ของร้านนี้คะเนี่ย
signature เหรอคะกาแฟแน่นอนค่ะเราใช้กาแฟจากของประเทศไทยนะคะแต่เป็น
อืม อ่า
blend ของ โรบัสต้ากับอาราบิก้าซึ่งเจ้าของกาแฟเขาก็ไม่ได้บอกเราสัดส่วนอาจจะเป็นความลับทางการค้านะคะแล้วก็ขนมอาจจะดู เบาบางไปแล้วเพราะว่าช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้วแต่ว่าบราวนี่เป็น gluten free บราวนี่ที่เพื่อนกวางเองเปิดร้านอาหารก็ทำมา แล้วก็อาจจะเป็นความนั่งชิลของร้านเนี่ยแหละค่ะ signature ยกเว้นช่วงเช้า8โมงนะคะช่วงนี้จะแบบว่าอาจจะทำงานยากหน่อย ทุกคนแบบกาแฟกาแฟกาแฟแต่ว่าช่วงบ่ายก็จะชิลแบบนี้
แล้วคือตอนนี้เรามาช่วงบ่ายไง ช่วงบ่ายก็คือไม่มีใครเลยโคตรชิล ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาที่ร้าน Coffee Cup Cafe ได้นะคะ8โมงเช้ามานั่งรอที่ข้างนอกได้ รอขอประตูเรียกเปิดประตูเปิดประตู